สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด ของเราวันนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะไปเที่ยววัดเขาบันไดอิฐกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเจ๊ก้อยเป็ดซิ่งก่อนค่ะ อยู่ปากซอยสิริเกษมนะคะ พุทธมณฑลสายสาม ชีเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ขายมานมนานแล้วค่ะ ดูจากสภาพแม่ค้านะคะ ก็นมนานนมยานจริงๆค่ะ บอกเลยนะคะ ร้านของชีนี่ครบเครื่องมากค่ะ ทั้งเครื่องในเครื่องนอกนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ว่างผ่านไปก็แวะชิมกันได้นะคะ อิ่มหนำสำราญกันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สถานที่แรกที่เราจะไปเที่ยววันนี้นะคะ ก็คือวัดเขาบันไดอิฐค่ะ จังหวัดเพชรบุรี วัดเขาบันไดอิฐนะคะ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายค่ะ ตั้งอยู่บนยอดเขาบันไดอิฐนะคะ ในตำบลไร่ส้ม อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เมื่อเราเดินทางมาถึงแล้วนะคะ มองทางด้านซ้ายมือค่ะ เราจะพบกับพระอุโบสถนะคะ เดินเข้าไปกราบไหว้ขอพรนมัสการหลวงพ่อแดงค่ะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ ของวัดเขาบันไดอิฐ และก็ของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ หลวงพ่อแดงนะคะ มีชื่อเสียงในทางการสอนวิปัสสนากรรมฐานค่ะ แก่พระภิกษุสามเณรนะคะ ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกา โดยพระภิกษุนะคะ ทั้งในและนอกอาราม ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ หลวงพ่อแดงนะคะ เป็นพระที่ประพฤติเคร่งครัดต่อพระวินัยค่ะ สมถะนะคะ ไม่ชอบความยุ่งยากจากพิธีการ และก็ไม่ชอบความสิ้นเปลืองจนเกินพระวินัยค่ะ ท่านมักจะสอนศิษยานุศิษย์ของท่านนะคะ ให้มีความกตัญญู ซื่อสัตย์สุจริตค่ะ เดินชมภายในพระอุโบสถกันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินชมทางด้านนอกกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ มีความสงบร่มเย็นมากเลยค่ะ เดินไปบริเวณไหนนะคะ ก็จะมีองค์พุทธรูปนะคะ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรกันตลอดเส้นทางเลยค่ะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ ตั้งอยู่บนเขาบันไดอิฐค่ะ มีลักษณะภูมิประเทศนะคะ เป็นเขาขนาดเล็ก ซึ่งมีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร จุดเด่นของวัดแห่งนี้นะคะ ก็คือมีถ้ำอยู่มากมาย ดังนี้ค่ะ ถ้ำประทุนนะคะ สร้างตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้ำพระเจ้าเสือนะคะ มีพระพุทธรูปปางประธานพรค่ะ เล่ากันว่าพระเจ้าเสือนะคะ เคยมาที่นี่ ถ้ำพระนอนนะคะ มีพระปางไสยาสีทอง ถ้ำพระจันทร์นะคะ ด้านบนเหมือนพระจันทร์ทรงกลดค่ะ ถ้ำพระอาทิตย์นะคะ ด้านบนมีช่องกว้างกว่าช่องตรงถ้ำพระจันทร์ค่ะ ถ้ำปู่ฤาษีตาไฟ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะคะ แล้วก็มีรูปปั้นพ่อปู่ฤาษีห่มหนังเสือค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้ำดุกค่ะ ซึ่งดยุคจากเยอรมนีนะคะ สหายของรัชกาลที่ห้า ดยุคจอห์นอัลเบิร์ตแห่งเมกลินบาร์กนะคะ เคยมานั่งสมาธิที่นี่ค่ะ เดินชมกันไปเรื่อยๆค่ะ กับบรรยากาศนะคะที่เย็นสบายค่ะ แล้วก็มีองค์พระพุทธรูปต่างๆนะคะ อยู่ตามจุดต่างๆ อีกมากมายให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชาขอพรกันในนี้ค่ะ มีทั้งความงดงามนะคะ ของหินต่างๆ หินงอก หินย้อย แล้วก็เสาหิน ให้เราได้เดินชื่นชมกับความเป็นธรรมชาติอันน่ามหัศจรรย์ในถ้ำแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาเดินชมกันไปเองเลยนะคะ ดิฉันขี้เกียจจะบรรยายแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านนอกเลยนะคะ ออกมาทางด้านนอกแล้วค่ะ วัดนี้นะคะ เป็นวัดที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์โบราณอย่างมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมโบสถ์เมียน้อยเมียหลวงกันต่อเลยนะคะ ตำนานเล่าขานมีอยู่ว่ามีเศรษฐีท่านหนึ่งนะคะ มาสร้างเจดีย์ไว้ค่ะ แล้วก็สั่งให้นำอัฐิของตนเองนะคะ มาไว้ที่เจดีย์นี้ ต่อมาภรรยาทั้งสองนะคะ ของเศรษฐีก็เถียงกันว่าท่านเศรษฐีนั้นรักใครมากกว่า ก็เลยมีการสร้างโบสถ์และวิหารนะคะ ข้างๆเจดีย์ขึ้นมาค่ะ ก่อนจะอธิษฐานว่าถ้าเศรษฐีรักใครมากกว่านะคะ ก็ขอให้ยอดเอียงไปทางนั้น ปรากฏว่าไม่นานค่ะ ยอดเจดีย์ก็เอียงไปทางวิหารของภรรยาน้อยนะคะ อย่าทำเป็นปี๊กไปนะคะคุณผู้ชม อีพวกเมียหลวงเมียน้อยที่มาที่นี่แล้วทำเป็นปากดีอะค่ะ ก็ได้พบอิทธิปาฏิหาริย์กันที่นี่ไปก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ เดินทางกันต่อค่ะ เราจะไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ กับบรรยากาศชิลๆที่ริมทะเลหัวหินค่ะ ชายหาดหัวหินนะคะ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของตัวเมืองค่ะ มีทางลงหาดนะคะ อยู่ที่ถนนดำเนินเกษม สองข้างทางลงหาดนะคะ มีโรงแรมแล้วก็ร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกค่ะ หาดหัวหินนะคะ มีความยาวประมาณ ห้า กิโลเมตร ทรายขาวละเอียดเหมาะสำหรับการเล่นน้ำทะเลอย่างมากเลยค่ะ หาดหัวหินนะคะ เป็นชายหาดธรรมชาติของอำเภอหัวหินค่ะ อันเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักตากอากาศที่มีชื่อเสียงแห่งแรกของเมืองไทยนะคะ ด้วยน้ำทะเลใส ทรายสะอาด บรรยากาศดีค่ะ จึงเป็นที่ใฝ่ฝันและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมานานทุกยุคทุกสมัย น้ำทะเลที่นี่นะคะ ยังคงสะอาดอยู่ค่ะ สังเกตได้จากปูลมนะคะ ดูสิคะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ปูลมนะคะ ไม่ใช่ปูกี้ค่ะ คุณผู้ชมขาสมัยสาวๆนะคะดิฉันก็มายืนออกจะบ่อยค่ะ เดือนหนึ่งมาสองครั้งนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ยืนไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ไม่มีที่สาธารณะแล้วนะคะ หัวหาดท้ายหาดโรงแรมรีสอร์ทเหมาไปหมดแล้วล่ะค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้จะ Welcome to Thailand กันตรงไหนนะคะ ในเมื่อหาที่ยืน outdoor ไม่ได้แล้วนะคะ ก็เสียตังค์นอนแม่งที่นี่กันไปเลยค่ะ กับบรรยากาศดีๆ สวยๆนะคะ แล้วก็มีดินเนอร์มี breakfast ให้ดิฉันด้วยค่ะ ง่ายๆ ไม่ต้องไปหากินข้างนอกนะคะ บอกเลยนะคะ คุณผู้ชมขาที่ดิฉันมาหาดหัวหินวันนี้นะคะ ดิฉันจ้องจะมากินฝรั่งค่ะ บอกได้เลยนะคะ ดิฉันหิวฝรั่งมากค่ะ ดิฉันไม่ได้ต้องการจะกินอะไรเลยนะคะ นอกจากฝรั่งค่ะ จะเดินลงไปชายหาดนะคะ ก็ดูไม่ดีค่ะ ไปแสดงกริยาท่าทีนะคะ ไม่เหมาะเป็นกุลสตรีไทยให้ฝรั่งเห็นก็ไม่งามนะคะ ดิฉันก็เลยนอน on app อยู่ในโรงแรมนี่แหละค่ะดิวกันทางโทรศัพท์ดีกว่านะคะ เดี๋ยวคืนนี้รู้กันค่ะคุณผู้ชม เพื่อนชะนีของดิฉันนะคะ ต้องหลายคนค่ะ ก็หาว่าดิฉันมีพิรุธนะคะ ดิฉันไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ นอกจากในใจอยากจะกินแค่ฝรั่งจิ้มพริกเกลือแค่นั้นเองอะนะคะ อีนางเพื่อนชะนีของดิฉันนะคะ ก็หาว่าดิฉันคันฮีโพลีคลินิกค่ะ ดิฉันรำคาญมันมากเลยนะคะ มาจับผิดหาว่าดิฉันมีพิรุธตลอดเวลา ดิฉันก็เลยเดินตามชายหาดมาเรื่อยๆค่ะ มาดูฝรั่งจิ้มพริกเกลือแถวนี้ก็ได้นะคะ หาดเขาตะเกียบนะคะ จะมีจุดเด่นอยู่ในบริเวณที่มีภูเขายื่นออกมาด้านนอกทะเลค่ะ ใครที่มาเที่ยวหัวหินบ่อยๆนะคะ ก็จะสังเกตเห็นภูเขาลูกนี้อยู่ไกลๆกันค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะยังมีนักท่องเที่ยวมากมายค่ะ มาพักผ่อนกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ ส่วนสิ่งสำคัญนะคะที่เป็นแลนด์มาร์คสังเกตได้ชัดเจนเลยก็คือ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรองค์ใหญ่นี่แหละค่ะ ที่หันหน้าออกสู่ทะเลนะคะ มีทั้งความสวยงามและความโดดเด่นค่ะ จะเย็นย่ำค่ำมืดอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาสรุปได้เลยนะคะ วันนี้ดิฉันไม่ได้กินฝรั่งจิ้มพริกเกลือแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนชะนีลีบกโชว์ของดิฉันนะคะ พาดิฉันมากินสเต็กที่นี่ค่ะ Sixty Town หัวหิน Sixty Town หัวหินนะคะ ร้านนี้ตกแต่งสไตล์คันทรีตะวันตกค่ะ ยุค หกสิบ มีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ มุมถ่ายรูปหลากหลายค่ะ ช่วงเย็นๆหน่อยก็จะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ การตกแต่งร้านนะคะ มีกลิ่นอายของวินเทจค่ะ คาวบอยเบาๆนะคะ แล้วก็รถคลาสสิกต่างๆ ภาพรวมของอาหารนะคะ เน้นการประยุกต์ความเป็นวินเทจให้เข้ากับบรรยากาศสวนสีเขียวค่ะ ซึ่งทางร้านเองนะคะ ก็ทำได้ออกมาอย่างลงตัวที่สุดค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมกันจนถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ส่วนใครไม่ไลค์ไม่ตามนะคะ ก็เรื่องของมึงเถอะค่ะ จะมาอ้อนวอนขอร้องอะไรกันมากมายคะลำไยค่ะดิฉันเบื่อหน่ายมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ